โอเค Hi
Hi เรามาเล่นอะไรสนุกสนุกดีกว่าครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
อยู่บ้านว่างๆนะฮะ
ใช่จ้ะ เดี๋ยวรอให้คนมาอีกแร
อ่ะ รอรอ โชว์อะไรครับ
เป็นแบบ เป็นโปสเตอร์
เป็นประวัติ
เหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
<laughs> เป็นประวัติ
เป็นประวัติ
ของน้ำหอมนี้นะฮะ ว่าได้มายังไง
ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ
ใช่
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่หมากพี่คิมสวัสดีครับบ้านหมากพันทิพย์ครับ สวัสดีครับ
ขอแว่นได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ พี่ต้องคาดผมไว้
มองไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวหน้าม้าพี่จะตก อืมหน้าผากมันเหมือนกัน
โอเค เอาเลยไหม
เอายัง
หนูห้าพันแล้วอ่ะ ก็คือวันนี้เราจะมาแจกน้ำหอมนั่นเอง แต่ว่า
ใช่
คือจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้จริงๆเราจะมีงานเปิดตัว ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะ
ใช่
แต่ด้วยโควิด
ฮะ
สิบเก้า เนี่ยโรคระบาดเนี่ยก็เลยทำให้เราต้อง
ใช่
เอ่อเลื่อนไปก่อนนะคะ ก็เลยไม่ทันได้
ใช่ เสียใจมากเลยที่ไม่ได้ไปเจอทุกๆคนด้วยตัวเองนะครั่บผม
อันนี้ ใช
เราก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ปรึกษาใครเลย <laughs> อยู่ดีๆเราจะแจกเราก็อยากแจกครับผม
ใช่
นะ
เขาไม่ได้จ้างมานะ
ไม่ได้จ้างนะนี่ไม่ได้จ้างพูดเลย
อันเนี้ย อันเนี้ยคือจะแจกเอง เพราะว่า
คืออยากอยากมาคุยด้วย อยากมาคุยกับทุกคน อยากแจกอยากแจกจริงๆ
ใช่
อยากให้คนได้ลองใช้ไง
แต่ ใช่ เพราะว่าโปรเจกต์เนี้ย
อืม
คือเราทำมานานมากแล้วคุยไว้นานมากเลยเนาะ
นานมากแล้วก็เราได้ test กันหลายรอบมากๆครับ
ใช่
ใครก็อาจอาจจะได้เห็นแล้วเอ่อวันที่เราไป test ที่ ที
เออมีรูปออกมาบ้างแล้ว
่ อ่าใช่แล้วก็แล้วก็เขาก็ลงรูปไปนะนั่นนั่นคือสิ่งที่เราไปไปดมมาไป
ใช่
test มานะครับ
แล้วทำไมถึงต้องเป็น Love Story ล่ะ
ทำไมต้องเป็น Love Story อ่ะ Love ก่อนคุณ
Love Love by Kim
Story by Mark
Love by Kim นี่ก็คือหมายถึงว่าความรักก็คือโดนโดนรัก
อ่า
by Kim ใช่ไหม
อ่า
ก็คือจริงๆ inspiration ของเราอะที่ที่ได้บอกเขาไว้นะก็คือ
ครับ
พี่หมากก็ชอบกลิ่นที่มันเป็นแบบไม้ไม้ป่าป่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ ไม่ก็ถ้าใครได้ติดตามผมมาระยะหนึ่งก็น่าจะรู้ว่าผมชอบเข้าป่า ผมชอบเขียนเรื่องราวเวลาที่ผมได้ไปมาใช่ไหมครับผมก็เลยใช้คำว่า story ผมเพราะว่าผมชอบเล่าเรื่อง
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่าของผมกลิ่นของผมเนี่ย
ใช่
มันจะจะเป็นกลิ่นแบบ woody woody กลิ่นเปลือกเปลือกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะผสมความอบอุ่น
อืม
แล้วก็มีความหอมอยู่ในตัวนะฮะ
ค่ะของคิมก็จะเป็น Love เพราะว่ากลิ่นแบบโน้ตหลักๆของเราเนี่ยของของตัวตัวคิมเองจะเป็นกลิ่น peony
อ่า
ก็คือดอกไม้โบตัน ที่เป็นดอกไม้ที่คิมชอบเป็นแบบ
อืม
favorite ดอกไม้เลย
อยากจะบอกจริงๆ เป็นมันเป็นอะไรเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราภูมิใจมากๆเลยนะ เราเลือกแบบพิถีพิถันมากจริงๆอ่ะจนได้กลิ่นที่เราต้องการจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้กลิ่นนั้นจริงๆนะฮะ
ใช่ และที่มันมีเสน่ห์มากกว่านั้นก็คือสามารถฉีดได้เป็นสี่กลิ่น
ไม่
เพราะสามารถที่จะฉีดคอมไบด้วยกันได้ก็คือฉีดผสมด้วยกันได้
ใช่ผสมเอ่อ จะพูดตัวอย่างว่าผสมยังไงนะก็คือเอ้า บอกอันนี้เลยดีกว่า
เออเออเอาเอาขวดใหญ่
คือ อ่ะเอาของบีโชว์ นี่นะฮะเป็นกล่องน้ำหอมนะครับ
อันนี้สามสิบมิลลิลิตร
สามสิบมิลลิลิตร เราจะบอกว่าถ้าคุณซื้ออันหนึ่งอ่ะ คุณจะได้สองกลิ่น
อืม ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นกลิ่นของพี่หมาก
อ่าฮะ
เป็นตัว Sorry
ตัวนี้
by หมากเนี่ยก็จะมีตัวนี้แถมมา
เนี่ย ก็จะมีในกล่องก็จะมีอ่ะบี
ก็จะเป็นกลิ่นของคิมแถมไปนะคะ
บีโยมา
เดี๋ยวนะ
เยอะแยะไปหมดเลย อ่ะ
ก็จะเป็นกลิ่นของคิมแถมไปเป็นอันเล็ก
นึก ถูกต้องเพื่อที่บางวันถ้าคุณเบื่อไม่อยากได้ใช้กลิ่นกลิ่นเดียวคุณสามารถฉีด อีกตัวเนี้ยผสมเข้าไปได้
ๆอืม ก็จะทำให้มีเสน่ห์มากขึ้น
ใช
ก็จะมีความแบบอืมอบอวลอบอุ่นไปด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆกลิ่น
่ ใช่มีความสดชื่นนะฮะ
เออ ใช่แต่ว่าถ้าเป็นของคิม ก็จะเป็นขวดใหญ่เหมือนกันเลยแล้วก็จะมีขวดเล็กของพี่หมาแถมมา
อืม เหมือนกัน ถูกต้อง
เก๋มากเลย บอกเลยว่าชอบมาก
น่ารักน่ารักมาก ใช่ภูมิใจมากๆเลย
นี่
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะขายแบบนี้อีกนานแค่ไหนนะคะแต่ว่า
<laughs> นะก็ลองไปหาดูกันแล้วก็ อันนี้ขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะเอ่อ
แล้วเรามีอีกเรามีขวดใหญ่อีก
ขวดใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะขวดใหญ่หยิบขวดใหญ่
ขวดใหญ่เนี่ยเก๋มากดูนะ
สุดยอดมากน่ารักมากอ่ะ
มันเปิดอย่างนี
เปิดแบบนี้ออก้มาเหมือนสมุดเลย อ้าวของเรา
อ้าว
<laughs> ร่วงร่วง
แล้วก็จะมีคำคมนี้ด้วยเห็นว่า
อ่ะ ใช่ใช่
If you never turn a page you will never know what the next chapter holds
เพราะฉะนั้นคุณต้อง
หมายถึงแปล
เพราะฉะนั้นคุณต้อง turn the page
และคุณจะเห็น
แล้วคุณก็จะจะเห็นสิ่งที่อยู่ตรงนี้นะฮะ อื
หมายถึงว่าถ้าคุณไม่เคยที่จะเปิดอีกหน้าหนึ่งคุณก็จะไม่ค้นพบสักทีว่าหน้านั้นนะมีความหมายยังไง
ม อ่า ไงล่ะไงล่ะ
นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเนี่ยชอบมากเลยอ่ะ
นี่ก็เหมือนกันขวดใหญ่ก็คือ
ขวดใหญ่สวยมากเนี่ย
หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับก็จะมีทั้งขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็ก ไปด้วยนะ ก็ตอนนี้
อืม
เอาจริงๆผมก็เห็นแฟนคลับบางคนแล้วก็บางคนได้ซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น บางที่ก็
นี่ไง
มีขายแล้ว
เป็นแบบนี้ ซึ่งเราจะมาแจกวันนี้
เราจะมาแจกอันนี้กันนะฮะ
อันนี้ แต่ว่าอยากจะบอกก่อน
ว่า
นี่มีของเราป้าที่ที่แกะแล้วอะ
มีสิ
จะอยากให้อยากให้ดูก่อนว่าแบบ
มีสิมีสิ
ห้ามหมุนอะว่าต้องดึงตรงๆนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนเก็บอันนี้ก่อน เนี่ยอยู่แถวนี้แหละ
อยู่ไหนอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ มันอยู่แถวนี้นะ แต่ไม่เป็นไรบีเดี๋ยวเราค่อยแกะอันใหม่กันแล้ว
อ่ะงั้นแกะให้ดูเลยแล้วกันจากอันนี้นะ
แกะให้ดูเลย สดๆไปเลย
เพราะว่าไม่อยากให้แกะผิดเดี๋ยวเกลียวจะพัง
อุ้ย
ไม่ใช่ไหมเขาเรียกว่าเกลียวป่ะ
อ่า
อันเนี้ย
เดี๋ยวมันจะหกไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่มันจะพังเนี่ยมันจะมีมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีสองแถบ นะคะก็คือกลิ่นคิมแล้วก็กลิ่นพี่หมาก
ใช่นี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 ่เขาจะมีสติกเกอร์
ซึ่งถ้าจะใช้
แปะไว้ตรงนี้ครับ
ใช่
เขียนบอกว่าให้ดึง ดึงนะ
ดึงตรงๆ
ดึงตรงๆอย่าไปแบบหมุนเดี๋ยวเกลียวมันจะหลุดแล้วเดี๋ยวมันจะหกเอานะเดี๋ยวจะหอมไปใหญ่ นะก็เนี่ยก็แกะสติกเกอร์ออกมาแกะตรงนี้ก่อน แล้วคุณก็ดึงปับ นี่
แล้วก็เป็นฉีดๆนะคะ
ได้แล้ว แล้วก็ฉีด
ฉีดๆไหนฉีดดิ
อืมนี่
อันนี้อยู่ไหน อืมเนี่ยหอมมากเลยอะ
หอมจริง หอมมาก หอมมาก
proudly to present มาก เพราะว่าเราสามารถฉีดด้วยกันพี่หมากก็เปรียบเสมือน ป่าใหญ่ๆ
จ้ะ
นะคะ
ป่าใหญ่ๆที่มีดอกไม้ อยู่ด้วยนะครับผม
ที่ไปด้วยกันได้เอ้ยพี่แพรเหรอ
พี่แพรเมื่อเช้าเผลอหมุนจ้าหกจ้านี่ไงคุณไม่อ่านอ่ะคุณไม่อ่าน
พี่แพร นั่นไง เขียนอยู่ว่าดึงนะจ๊ะ
เอ อ
ดึงนะจ๊ะ มา เรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า
เฮ้ย พี่มะตูมเหรอพี่มะตูมเข้ามาเหรอ
ไหน
สวัสดีจ้าพี่มะตูมไหนไหน
ไหนมาอีกแล้วเหรอ
พี่หมากคุยกับพี่มะตูมหน่อยมะตูมพี่มะตูมอยู่ไหนอะ
ไปทำไหนอะพี่มาโตมาเอาใหม่
ไปแล้วมั้ง นี่ไงนี่ไง
อยากให้
อยากให้หมากฉีดให้ฉีดน้ำหอมเหรอ
เออน้ำหอม
อ๋อ พี่ต้นมาแล้วพี่ต้น
พี่ตอน
เดี๋ยวนะฮะนี่คือพี่ต้นนะครับจะเป็นคนดูว่าใครที่ตอบเร็วที่สุดกับคำถาม
อ่ะเดี๋ยวบอกกติกาก่อนดิ
อ่าอ่า
เรายังไม่ได้บอกกติกาไปกันแท้
แค่นั้นแม่
กติกา
กติกาของเรามีอยู่ว่า
กติกา เรามีคำถามทั้งหมดสี่คำถามนะคะของพี่หมากคือสองคำถามของคิมก็คือสองคำถาม
ครับ
ซึ่งถ้าใครตอบคำถามเร็วแล้วก็เป็นคนแรกก็รับไปเลย
อืม รับไปเลย
กลิ่นน้ำหอมเอ้ยรับไปเลย
นี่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  เอา
หนึ่งอัน
เขาเอาไว้ไหนอีกเนี่ยเอออยู่นี่
เยอะไปหมดเลย
เออเอานี่รับไปเลยนะฮะกล่องนี้นะครับ
ใช่แล้วเราจะส่งไปให้นะจ๊ะ
เราจะให้พี่ต้น ดี เอ็ม ไปหานะ
ค่ะ
โอเค
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมนะจ๊ะ
เตรียมพร้อม
คำถาม
เดี๋ยวจะอ่านไหม
ง่ายมากเลยอ่ะง่ายมาก
เอาแล้วนะ
คำถามมีอยู่ว่า ถ้าให้ผมเลือก ใส่รองเท้าผ้าใบ ผม จะใส่สีอะไรระหว่าง สีดำกับสีขาว ตอบครับ
ตอบ
เฮียบอยเฮียบอยก็มาเฮียบอยก็มา
บอยปกรณ์
อ่ะใครตอบคนแรกถูกคนแรกคุณรับไปเลยนะพี่ต้นแคปไว้เลยนะ ยังไม่มีใครตอบมานะฮะ อ่ามีคนตอบมาแล้วจ้า
ไอ้ไม่มาตอบแล้วอ่ะ
มีคนตอบมาแล้วจ้า อ้าวครูต้อยก็มาฮะพี่เชอรี่ก็มาฮะโอ้โหมากันหมดเลย
สวัสดีค่ะคุณต้อย
<laughs> อีนิดดำ
โอ๊ย
<laughs> สนิทกันจริงๆไหมเนี่ย
เออ
โอ้โบโบบี้ โบบี้อ่ะช้าเราเราเราได้เรามีคนตอบถูกแล้วคนแรกนะพี่ต้นบอกแคปไว้นะฮะ
ได้ละพี่ต้นได้ละ โอเค พี่แพรว่าตอบด้วยได้ปะ
พี่แพรจะเอาอะไร
ไม่ใช่ เอาสนุกว่างแหละว่าง
เออ ว่างว่างว่าง อ่ะ คนที่ตอบถูกตอบไปแล้วนะครับผมเฉลยแล้วกันตอนนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
โอเค
สีดำไม่เคยใส่ครับผมใส่แต่สีขาวครับ